สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Arista Clinic สาขาห้วยขวางนะคะ วันนี้พบกับรันก็ต้องมีเหตุปังๆอีกแล้ว นี่เลยค่ะพี่สายนี่มาสัมภาษณ์พี่สายกันเลยวันนี้คือแบบสวยเสร็จอะไรขนาดนี้
แน่นอน <laughs> ค่ะ
ไม่สัมภาษณ์ไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ สัมภาษณ์เลยว่าพี่สายทำอะไรกับคลินิก Arista ไปบ้างแล้วคะ
อย่างแรกเลยนะคะที่แบบไม่เคยทำศัลยกรรมอะไรเลย เริ่มมาครั้งแรกทำหน้าอกเลยค่ะ
ว้าว
เพราะว่ารู้สึกเหมือนแบบทำไมเกิดมาแล้วแบนขนาดนี้เนาะเออ
อ๋อ เข้าใจค่ะ
แล้ว ค่ะ แล้วก็มาที่ Arista แล้วก็ Arista แนะนำว่าควรจะทำแบบไหนยังไงจะให้มันเข้ากับรูปร่างลักษณะของเราเนาะก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ ไซส์อะไรคะพี่
อันนี้ใส่ไม่เยอะด้วยนะ
ไซส์อะไรคะอู้แต่มันดูใหญ่มากเลยนะ
300เขาเรียกว่า340
340อันนี้หนูก็ใส่350
ใช่ อ่าประมาณนี้
ก็คือแบบด้วยแบบว่าด้วยความเราแบบไม่ได้อยากได้ใหญ่เวอร์เกิน่ใช่
ใช เราไม่ได้ชอบแบบที่มันแบบตุมๆเนาะเราแบบแค่เราแบบให้ใส่เสื้อผ้าเราสวยๆผู้หญิงทุกคนอยากสวยอืม
ใช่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 อ่ะ อ๋อ ใช่นี่เลยฟังไว้ดีๆนะคะ
อันนี้
สำหรับคนไหนเนี่ยที่สนใจจะเสริมหน้าอกนี่เลยพี่สายนี่ทำมาแล้วกับ Arista Clinic และอะไรต่อคะพี่
ทำตา
ตาสองชั้นตาปังๆนะคะก็คือแบบว่าที่หลายๆคนถามมาเยอะมากว่า Arista ของเราอ่ะทำไมตาถึงสวย
ใช่คือจริงๆจริงๆเป็นคนตาโตอยู่แล้วแต่ว่าชั้นตาไม่ชัดเจนชั้นตาไม่สวยแล้วก็
ดูตาสวยๆเลย ค่ะ เหมือนชั้นตามันซ่อนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นเบ้าตาลึกอะค่ะแล้วก็คุณหมอก็หนึ่งเติมไขมันให้แล้วก็
อืม
กรีดชั้นตาให้ด้วยแล้วก็บอกปังเลยออกมาปังเลยใช่ใช่ค่ะ
ให้โค้งให้ชัดขึ้นนี่เลย อันนี้คือชั้นตาที่เติมไขมันตาไปนะคะแล้วก็เป็นชั้นตาที่แบบเย็บใหม่ด้วยก็คือให้มันเข้ากับรูปหน้าเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วเห็นแอบไปเติมผิวเติมอะไรอีกยังไงคะทำอะไร
ใช่
skin อะไรเพิ่มคะพี่
คือ skin เป็นเรื่องปกติมากที่แบบว่าถูกใจลิซ่ามากคือนวัตกรรมก็เยอะเนาะ
ค่ะโอ้โหเยอะมากตอนนี้
หลายอย่างทำแล้วแบบว่าถูกใจอะอย่างล่าสุดเพิ่งไปทำมาก็คือมีปัญหาเรื่องผิวนิดหน่อยไปแพ้ สารเคมีมาหรือที่เขาเรียกกันสเตียรอยด์เนาะ
อืม ว้าวใช่ใช่
ใช่แพ้สเตียรอยด์เพราะเราไม่รู้เลยว่าทุกวันนี้ที่เราใช้ครีมอะเราใช้แล้วมันแบบถูกกับหน้าเราไหมตรงกับหน้าเราไหมเสร็จแล้วเกิดปัญหาค่ะเป็นผื่นขึ้นเต็มเลยคุณหมอก็แนะนำให้ทำมาดี
ค่ะ
ดีมากคืนเดียว
ฉีดมาได้คอลลาเจน
ใช่คืนเดียวเห็นผลเลยเพราะว่าเขาจะไปคุณหมอแนะนำมานะคะว่ามันเป็น16จุดต่อมน้ำเหลืองทำให้มันไปรักษาข้างในมันต้องดีจากข้างในก่อนข้างนอกมันถึงจะได้แบบค่อยๆ
อืม ใสกระจ่างออกมา
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ถูกใจคืออันนี้ฉีดมาได้มา2ครั้งแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจากที่เขาจะต้องรักษาแบบผิวติดสเตียรอยด์กันเป็นแบบ3เดือน4เดือนอันนี้เดือนเดียวถือว่าแบบดีมากใช่ค่ะใช่
ค่ะ เห็นผลเลย เลิศจริงๆนะคะ อันนี้เลยคือเป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่แบบว่าเข้ามาดูแลผิวพรรณเสริมหน้าอก แล้วก็ทำตาสองชั้น แล้วก็แบบว่าหลายๆคนนะที่กำลังมองหานะคะ สถานที่ทำศัลยกรรม หรือสถานที่ทำ skin โบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมนะคะ มาเร็วๆเลยค่ะที่ Arista clinic ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยใช่ไหมพี่ทราย
ใช่ Arista ตอบโจทย์นะคะมีปัญหาเรื่องอะไร ที่นี่เลย
ที่นี่ม้วนเดียวจบ
ใช่ม้วนเดียวจบเลยตั้งแต่หัวจนเท้า
ค่ะโอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่ทรายมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ดีๆกับเพื่อนๆทาง
ค่ะ
Arista Clinic Channel นะคะ แล้วก็ทาง Arista Clinic ด้วยนะคะ อันนี้ก็เลยขอบคุณพี่ทรายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เช่นกันค่ะ
สนุกสนานมากเลยวันนี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นใครและรันจะไปสัมภาษณ์ใครค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย